สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC นะคะ เลิกโรงเรียนแล้วจะกลับบ้านแล้วนะคะ ผมจะกลับบ้านแล้วค่ะแม่ FC ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นกำลังแรงใจให้มิ่งนะคะ คุณแม่ก็เศร้าตั้งแต่หูกัน สิดึงแต่หูลูกชายหิไว้ไว้คนนี้ คนโอ้โหเก่งเก่ง ไปกลับบ้านเรากลับบ้านเราปงเปง ปงเปง โอ้ เลิกโรงเรียนแล้วครับกลับบ้านแล้วครับแม่ FC ครับ เต้ามิ่ง โอ้ย เสียงกระดิ่ง ป่งเป้งป่งเป้งป่งเป้ง เดินกลับบ้านแล้วนะคะ ผ่านบ้านหลาย หลาย หลายเชือกนะคะกลับบ้านมีหลายตัว มีช้างหลายตัว อันนี้บ้านพี่บุญคอง สาวอุ้มบุญ มาเร็วๆเสียงหยังครับเสียงหยัง เร็วๆมาเร็วๆครับมาเร็วๆ โอ้ย ขวัญฟ้า ขวัญฟ้าหน้าดำกลับบ้านแล้วนะคะปุ่น ปุ่น ปงเปง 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 เออ ถนน หนทาง เฮ้ย ไปได้บ่น้อนี่เนาะ <laughs> เป็นตาติดลมบ่มิ่ง โอ้ย แต่คนก็ยังเมินตุรวยตุลายอยู่เนาะ เอาเร็วๆ ย่างเร็วๆ แม่ ย่างเร็วๆ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว แล่นออกก่อนเขาอีกแล้ว โอ้ย มิ่งเอ้ย มิ่ง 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 นั่น หมัดหนึ่ง <laughs> ไป ไป เร็ว กินแน่ครับ แม่กินแน่ครับ โอ้ยเนาะ ปุ่น แตนกวนเขาอยู่นี่ล่ะ เดินเลาะ เดินลัด เดินลัด เดินเลาะ โอ้ย หนอมิ่งเอ้ย ครับเอ้ย ครับ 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 ไปเลยครับ ไปเลย แม่จูงลูก ลูกจูงแม่ ไปครับ ไป ไปครับ ไป ลูกจูงแม่ครับ ลูกจูงแม่ พุ่น แล่นก่อนแม่ทีรี ทีรี ทีรีเลย โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วครับ ไปแล้ว ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ถึงบ้านเรานะครับ เอ้ย เมื่อยบ่ปะนี่ เมื่อยหลายบ่ นั่น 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 ไปใส่ ไปใส่ ไป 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 หุ่นไป ไปเลย ไปเลย ไป พ่อพาไปแล้ว ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ปงเปง โอ้ยน้อยๆก็หูจะกิน น้อยๆก็หูจะกิน <laughs> กิน กินอ้อย กินอ้อย เออ หมดแล้วก็เลิกเลยตัวเนาะ มาครับ มาเร็วๆ เร็วๆ ไปไปไป มา มา มาเร็วๆ มา มาหน่อยมา ไปไป เร็ว มิ่งมา มิ่ง
มา มา
มา
มา มา
ไปครับ ไปเร็วๆ ครับ ไป ฮอดบ้านเฮาแล้ว ฮอดบ้านเฮาแล้ว ไปไสต่อบัดนี้ พุ่น แม่กับลูก เปิด แม่กับลูก แม่กับลูก ไปนำกัน ไปนำกัน
เปิดน้ำนาย เปิดน้ำให้พ่อแน่เร็ว โอ้โห จะลุกเรียบร้อยแล้ว
ยืนกินอ้อยเสย หลับตามุยๆ อยู่ จักนอนโดนบ่บุนี่
ต้นบักม่วงที่แม่เหนียวเชี่ยวฝากมาให้แม่ปลูกไว้ได้
โอ้ย ปลูกอยู่พุ่น นี่อยู่รอต้นผักเกษตรนี่แหม นี่แหม รอผานี่แหม
ไหน
เข้าไปข้างในสิ ข้างหลังกะละมัง ขอบคุณมากๆ นะครับ แม่ FC ครับ ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ
แม่มันเกิดผลไป
ยัง ขอบคุณมากๆ ก็ขอให้แม่ FC มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอปรารถนานะคะ แม่ FC รอชมคลิป <laughs> ดื้อๆ ต่อนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ